สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในหรรษาปัญญาทิพย์นะคะเราจะมาเรียนในหนังสือเรื่องตัวเด็กนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆเห็นภาพนี้ดูนะคะ เป็นไงคะ อ่าเห็นไหมหน้าตาเขาเป็นยังไงคะ เด็กหน้าตาโกรธค่ะมีอารมณ์โกรธนะคะ อารมณ์โกรธ ว้าว เป็นไงคะ อารมณ์กลัวเห็นไหมคะตาเบิกโพรงเห็นไหมคะตาโตทำตาโตนี่กลัวนะคะ อ้าวถ้ามีความสุขเป็นไงคะหน้าตายิ้มแย้มหลั่นล้าเลยนะคะเด็กๆนี่คืออารมณ์มีความสุข อ่าเด็กๆเป็นไงคะคนนี้หน้าตาเป็นไงคะเศร้าค่ะมีร้องไห้ด้วยแสดงว่าเด็กคนนี้มีอารมณ์รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะครูยายกตัวอย่างเรื่องของอารมณ์ให้เด็กๆฟังทีนี้เรามาดูนะคะเมื่อเราไปเจอเหตุการณ์ที่มีเอ่อที่คนอื่นมีอารมณ์แบบนี้กับเรา ที่เราพบเห็นเราจะแสดงพฤติกรรมยังไงกับเขานะคะ เมื่อเด็กๆนะคะหยิบหนังสือเรื่องตัวเด็กมาแล้วนะคะหนังสือตัวเด็กนะคะเปิดไปหน้าที่ สิบสองค่ะเด็ก หน้าที่สิบสี่นะคะเด็กๆเด็กๆดูนะคะผู้อื่นรู้สึกอย่างไรนะคะดูพฤติกรรมเด็กกลุ่มนี้ค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้เห็นเพื่อนร้องไห้นะคะเด็กๆคิดว่าเขาควรจะไปปลอบเพื่อน หรือนั่งหัวเราะเพื่อนคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งที่ควรปฏิบัติ อีกภาพหนึ่งค่ะเด็กเล่นฟุตบอลไปถูกเพื่อนที่เดินอยู่นะคะ เด็กๆเป็นไงคะควรจะวิ่งหนีเพื่อนไปหรือว่าเดินมาขอโทษเพื่อน เด็กๆนะคะให้ระบายสีสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ หน้านี้ค่ะ ต่อไปเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะคะความรู้สึกของตนเองอย่างไร ให้วาดภาพหน้ายิ้มกับหน้าบึ้ง ของภาพที่ปฏิบัตินะคะเมื่อฉันหกล้มเป็นไงคะเราควรจะเป็นไงคะให้ให้แม่ทำแผลให้หรือว่าเราร้องไห้งอแงคะถ้าเกิดเด็กๆเลือกภาพที่ควรปฏิบัติก็ระบายหน้ายิ้มเอ วาดภาพหน้ายิ้มนะคะเมื่อเดินชนเพื่อนหกล้มทำยังไงคะไปขอโทษเพื่อนหรือ อ่าเราไปขอโทษเพื่อนแล้วก็พอเพื่อนขอโทษแล้วเราเป็นไงคะเราควรจะหน้าบึ้งตอบเพื่อนหรือพอเราขอโทษเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกไม่เป็นไรจ้าเลือกภาพที่เหมาะสมที่ควรปฏิบัตินะคะอ่า อย่าลืมนะคะ ระบายวาดภาพเด็กหน้ายิ้มภาพที่ปฏิบัติตนเหมาะสมและวาดหน้าบึ้งไม่เหมาะสมคือภาพนี้ถ้าเด็กว่าเหมาะสมก็วาดหน้ายิ้มร้องไห้ไม่เหมาะสมก็วาดหน้าบึ้งนะคะ มาดูหน้าสุดท้ายงานของเด็กๆค่ะหน้าที่ สิบหกนะคะ มาดูความต้องการของคนแต่ละคนว่าต้องการอะไรนะคะเด็กคนนี้เอามือกุมท้องเด็กคนนี้กอดอกหนาวสั่นเด็กคนนี้เพิ่งตื่นนอนเด็กคนนี้ร้อนนะคะ เด็กดูเด็กๆดูคำค่ะอาหาร เสื้อกันหนาวเตียงนอนพัดลม กิจกรรมหน้านี้คือโยงภาพเด็กกับภาพสิ่งที่ต้องการให้สัมพันธ์ และก็เขียนคำในช่องว่างดูข้างล่างมีรูปภาพพัดลมอาหารเสื้อหนาวและเตียงนอนครูยายกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าพัดลมใช่ไหมคะรูปพัดลม อ้าวเหมาะกับใครคะเด็กคนนี้ร้อนก็ ลากพัดลมนะคะพลมาหาพัดลมแล้วก็เขียนคำว่า พัดลมลงไปนะคะใต้ภาพงานของเด็กๆวันนี้มีสามหน้าค่ะครูยาฝากงานด้วยนะคะและอย่าลืมส่งงานในไลน์คลิปห้องอนุบาลสามด้วยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ